สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมอดัมแบรดชอว์นะครับ วันนี้รายงานตัวจากหมู่บ้านนะครับ อันนี้หมู่บ้านที่ไม่ไกลจากบ้านพ่อแม่ของอดัมนะครับ Okay, so I'm in a neighborhood that's not too far from my parents' neighborhood. แล้วก็เจอสวนสาธารณะนะฮะ ก็เลยแวะมานะครับ เพราะว่ามันมีสนามเด็กเล่นให้ลูกไปเล่นนะฮะ แต่ก็คิดว่าบรรยากาศที่นี่มันน่าอยู่นะครับ บ้านแต่ละหลังครับก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่ก็แบบแบบพอดีพอดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะฮะว่าชมจากที่ไหนนะครับ Where are you watching from? อันนี้ก็จะบรรยากาศหมู่บ้านนะฮะ โอเค Let's go kind of slow here so you can see มันเงียบๆนะครับ เพราะว่าเด็กเริ่มเรียนแล้วนะครับ ฉากหลังก็เป็นเขานะฮะ <laughs> Okay, so these are some houses in the area. Okay. จะสังเกตนะครับ รถฝรั่งส่วนใหญ่แล้ว ไม่ได้ขับเป็นรถเก๋งนะฮะ จะเป็นรถคันใหญ่เป็น เอส ยู วี ซะส่วนใหญ่นะฮะ เอส ยู วี หรือเป็นรถบรรทุกนะฮะ โอเค แล้วอันนี้ก็เจอสวนสาธารณะ แล้วก็เจอแมวด้วยครับ มาทักนะฮะ Hey kitty, what are you doing? What are you doing, kitty? Where are you going? ตอนนี้ไม่ได้ร้อนนะครับ จริงๆ แดดจ้านะฮะ แต่คือไม่ได้ร้อนครับใน สองสาม วันที่ผ่านมาฝนตกนะฮะ ฝรั่งดัดจริตอย่างอดัมครับ ที่อยู่ประเทศไทยมา สิบห้า ปี กลับบ้านเกิดตัวเอง แล้วมาเจออากาศหนาวนะครับ ซึ่งสำหรับเขานะฮะ มันเย็นสบายมากนะฮะ มันคือแบบโอกาอากาศประมาณสิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยสำหรับอดัมหนาวมาก หนาวมากนะฮะ It's really cold, as you can see. นี่นะฮะ As you can see, I'm wearing a jacket. ใส่เสื้อกันหนาวนะฮะ เสื้อแจ็คเก็ตนะฮะ I'm wearing a jacket because I'm freezing. <laughs> เพราะว่าปรับตัวกับสภาพอากาศที่ประเทศไทยนะฮะ ก็เลย เออเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ <laughs> มาใส่แจ็คเก็ต แล้วเดี๋ยวเออตอนนี้ก็แค่สิบเอ่อกี่โมงครับตอนนี้เดี๋ยวเช็ค สิบโมงสี่สิบห้านะครับ ก็ถ้าเที่ยงกลางวันก็จะเริ่มร้อนนะฮะ เริ่มร้อนแต่ไม่ร้อนมากนะใน สองสาม วันที่ผ่านมานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่สนามเด็กเล่นนะฮะ อันนี้ก็เป็น This is called Canyon Rim Park. เงียบๆนะครับ เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ก็ไปโรงเรียนกันแล้วนะฮะ แค่เด็กเล็กที่มาเล่น ก็จะมีสนามเล่น softball and baseball over here เราไปดูกันฮะ อย่างที่บอกครับที่จอดอยู่นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ เอส ยู วี ซะส่วนใหญ่เห็นไหม รถตู้แทบจะไม่มีนะ มีบ้างแต่น้อยมากนะฮะ เอส ยู วี ตรงนี้อันนี้ this is a Jeep Cherokee รถของเราจอดอยู่โน่นนะฮะ เป็น เอส ยู วี เหมือนกัน อย่าลืมนะครับ รายงานตัวนะครับว่าอยู่ที่ไหนครับ ประเทศไทยหรือประเทศนอกครับ ถ้าอยู่ประเทศไทยอยู่จังหวัดอะไรครับ Where are you watching from? Where are you watching from? นี่ บรรยากาศดีครับ ร่มรื่นนะครับ It's quite shady. Shady, S H A D Y, shady แปลว่าร่มรื่น แต่ shady ก็ยังแปลว่า มีพิรุธน่าสงสัยได้ในบางบริบทนะฮะ สนามเด็กเล่นนี่ And there's Maxwell. Hey, Max. Are you playing up there? Are you going down the slide? ฝรั่งไม่ได้เรียกสไลเดอร์นะฮะว่าสไลเดอร์มันมันแค่แค่ slide slide just a slide. I think Max is going to go down this. Oh. Oh. Did you lose your shoe? Are you going to climb back up? ก็มีชิงช้านะฮะ Swings over here. บรรยากาศดีนะครับ Here you go. คือถ้ามีบ้านที่ใกล้ๆ สวนสาธารณะอย่างนี้ก็น่าอยู่เนาะ สนามหญ้า กว้างใหญ่ไพศาลเลยครับ คือจริงๆแล้วที่สภาพอากาศเริ่มเย็นลงก็ดีนะฮะ <laughs> ได้ออกมาเล่นสักทีเพราะว่าที่ผ่านมามันร้อนเกินไปร้อนจัดเลยนะครับ
ร้อนแล้วก็พายุเข้า สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับคุณเตยทำอะไรคะ
วันนี้โอ้วันนี้ก็ชิวๆค่ะ เพราะว่าน้องออสตินไปโรงเรียนแล้ววันที่สองแล้วก็มีเวลาเลี้ยงลูกคนเดียวก็ได้ทำนู่นทำนี่ <laughs> เช่นออกมาสวนแบบชิวๆ
อ่าใช่
ปกติก็จะไม่ค่อยชิลเท่าไหร่สองคนก็จะวุ่นๆค่ะ วันนี้ก็จะสังเกตว่ามันเงียบเพราะว่าเด็กแบบเด็กอนุบาลกับเด็กโตเขาเริ่มเปิดเทอมกันแล้ว ก็จะมีแค่แบบเด็กเล็กอย่างนี้ที่แบบยังไม่เปิดหรือบางคนยังไม่เข้าเรียน
เอาล่ะ มาเรียนภาษาอังกฤษกันครับ คำแรกครับ เวรกรรมนะเห็นไหมครับ ต้อนรับนะฮะ เวรกรรมนะไม่ใช่ welcome right? Have fun ขอให้สนุกนะครับ
แม็กซ์ต้องไปขึ้น บันไดค่ะ
and play safely ก็เล่นอย่างปลอดภัย on this miracle playground ก็เป็นสนามเด็กเล่นที่เป็นปาฏิหาริย์เลยครับ มันน่าอัศจรรย์นะฮะ <laughs> จริงๆมาอันนี้ก็ miracle ก็เป็นยี่ห้อนี้นะฮะ แต่ miracle แปลว่าปาฏิหาริย์หรือว่าเออสิ่งอัศจรรย์นะฮะ แต่ก็เป็นยี่ห้อที่สร้างสนามเด็กเล่นแห่งนี้นะฮะ
จริงๆเขาบอกว่ามันเหมาะกับเด็กห้าขวบขึ้นไป แต่ว่าเราไม่ได้อ่านตอนเข้าเนาะเราก็เลยให้ลูกเราเข้าไปเล่น
ไม่เป็นไร
มันก็ไม่ได้แบบอันนี้ขนาดนั้นป่ะ
Okay. The smart way to play วิธีเล่นอย่างชาญฉลาดนะครับ มี <laughs> take turns on all play equipment อ่าฮะ
แล้วเรานั่งลงแล้วก็
สังเกตนะครับ equipment ไม่เติม s นะฮะ เพราะ equipment เป็นนามนับไม่ได้ แล้วไม่เติม s equipments ไม่มีอ่า equipment ที่แปลว่าอุปที่แปลว่าอุปกรณ์นะฮะ ก็คือผลัดกันเล่นนะฮะ take turns ผลัดกันเล่นนะฮะ No pushing, shoving or rough stuff อย่าไปผลักตัวคนอื่นนะฮะ <laughs> pushing or shoving ก็คือผลักคนอื่นนะฮะ โอเค and be careful when the equipment is wet ระวังนะฮะ เวลาที่อุปกรณ์มันเปียกนะฮะ Use the equipment correctly ใช้อุปกรณ์อย่างถูกต้อง See recommendations on the reverse side คือไปดูคำแนะนำด้านหลังนะฮะ ก็คืออีกอีกด้านหนึ่งของป้ายนี้ for fun and safety สำหรับความสนุกและก็ความปลอดภัย and above all และที่สำคัญที่สุดนะฮะ above all ในที่นี้คือเหนือทุกอย่างในที่นี้คือสำคัญที่สุด have fun สนุกนะฮะ โอเค adult supervision required ก็คือต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะฮะ So there you go. That's the playground there. ถ้าอยากมานั่ง picnic, uh, have a picnic over here. They've got tables for you. <laughs> มีรูปไม่ดีที่เด็กๆมาวาดนะฮะ เดี๋ยวแพนกล้องไปที่อื่นดีกว่า โอ้โห ต้องไปฟ้องทางเทศมนตรีหรือว่า <laughs> ไม่หรือทางเทศบาลนะฮะ เทศมนตรีก็เป็นคนนะฮะ เป็นเทศบาลนะฮะ ว่ามีเด็กมาวาดรูปโป๊นะฮะ <laughs> บนผนัง <laughs> น่าเกลียด โอเค Well, nothing special today. ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะวันนี้แค่โชว์บรรยากาศที่นี่นะครับ เพราะหลายคนชอบคอนเทนต์แบบ reality reality นะฮะ reality reality some real content right here. อู้เดี๋ยวมาทดสอบภาษาอังกฤษทุกคนครับ ม้านั่งครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไร horse sit หรือเปล่า ม้านั่ง โอ้จะมีพวกนี้สกูตเตอร์จอดอยู่ อยากใช้ก็สแกนแอป ด้วยมือถือสแกนเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมี คิว อาร์ code แล้วก็ขับไปได้เลยครับ ขับออกไปได้เลย แล้วไปจอดที่อื่นได้นะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับกลับไปทางแอปนะฮะ ว่าจอดที่ไหน แล้วก็เสียตังค์ตามเส้นทางนะฮะ แล้วก็ไม่แพง คือเหมือนมันมันสะดวกดีนะฮะ เดินทางง่ายๆฮะ ใช่ครับ ม้านั่งคือ bench. I'm gonna sit on the bench. I'm gonna sit on the bench.
Or should I climb the tree? ปีนต้นไม้ดีไหม คิดว่าอดัมทำได้ไหม Do you think I can climb this tree? โอ้ มันไม่มีที่ขึ้นนะฮะ Do you think I could? I don't know. Uh, hmm, I don't think I can do it. What about this one? Can I climb this tree? อู้มันมีที่จับอยู่ตรงนี้ Huh. I bet I could climb this tree. Oh! เหนียวเลยฮะ <laughs> Sticky. นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยว่าอะไรครับ ถ้าเป็นแบบอันเนี้ยของต้นไม้ฝรั่งเขาเรียกว่า bark B A R K bark <laughs> ซึ่งเป็นคำเดียวกันกับคำว่าเห่านะฮะแบบหมาเห่าครับ bark bark ภาษาไทยว่าอะไรครับ ถ้าเป็นจะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นหนังต้นไม้นะฮะ <laughs> ผผิวต้นไม้เรียกว่าอะไรครับแหมนี่ ผมคิดว่าผมเคยเคยได้ยินมาแต่จำไม่ได้ฮะว่ามันเรียกว่าอะไร เปลือกไม้ใช่ไหมโอเค เปลือกไม้ง่ายๆครับเปลือกไม้โอเค ไม่ต้องอะไรมากครับ ภาษาไทยง่ายเนาะเปลือกไม้ครับเปลือกนะฮะเปลือกไม้ ภาษาภาษาอังกฤษก็เอ่อ bark. This is some bark. โอเค มีคนบอกกาบของต้นไม้ เปลือกไม้อ่าเปลือกไม้โอเค เปลือกไม้ง่ายๆนะฮะ Yeah, so this is just bark right here. Bark. I shouldn't pick it off. โอเค หวังว่าทุกคนสบายดีนะครับ ในช่วงวิกฤตนะฮะ ก็สู้ๆครับ ผมก็คิดถึงประเทศไทยคิดถึงคนไทย รักประเทศไทยรักคนไทยแล้วก็อยากมีโอกาสกลับไปเมื่อเร็วๆแบบเมื่อไม่ใช่เมื่อเร็วๆนี้ฮะ <laughs> ในเร็ววันนี้ฮะเพราะว่าก็คิดถึงครับ แต่ก็จะอยู่ที่นี่ไว้ก่อนนะสักอีกหกเดือนแล้วก็ค่อยว่ากันครับ แต่ก็จะไลฟ์โชว์ชีวิตที่นี่นะฮะเรื่อยๆ เพราะว่าหลายคนชอบครับ uh, thanks for watching. Thanks for following. ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยนะครับรัวๆ Like and share if you enjoy the content, and we will see you next time. เจอกันคราวหน้าครับ.